สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง VNP มีเรื่องเล่า ผมยืนอยู่บนสะพานลอยข้ามถนนรามคำแหง ด้านซ้ายก็เป็นทางเข้ามหาวิทยาลัยรามคำแหง คลิปนี้ผมจะพาเดินดูหน่วยงานภาครัฐ และก็ภาคเอกชน รวมพลังนะครับนำสายสื่อสารลงใต้ดิน และปรับปรุงทางเท้าถนนรามคำแหง ตั้งแต่บริเวณช่วงด้านหน้ารามคำแหง จนไปถึงการกีฬาแห่งชาติ ขณะนี้กำลังอยู่ระหว่างนำสายสื่อสารลงใต้ดิน และปูพื้นทางเท้า การไฟฟ้านครหลวงหรือว่า MEA ได้ผนึกกำลังภาคีเครือข่าย แสดงพลังความพร้อมสู่การเป็นเจ้าภาพซีเกม 2025 เดินหน้าภารกิจสำคัญ เร่งจัดระเบียบสายสื่อสาร ย่านรามคำแหง เส้นทางหลักสู่สนามแข่งขัน มุ่งสร้างความประทับใจแรกเห็นด้วยทัศนียภาพเมืองที่ไร้สายระโยงระยาง พร้อมระบบไฟฟ้าที่มั่นคง เพื่อมหกรรมกีฬาระดับภูมิภาค เมื่อวันที่ 17 พฤศจิกายน 2568 ที่ผ่านมา การไฟฟ้านครหลวงนำทีมลงพื้นที่ร่วมกับภาคีเครือข่าย ในโครงการรื้อถอนและจัดระเบียบสายสื่อสารลงใต้ดิน บนถนนรามคำแหง ช่วงแยกคลองตันถึงแยกลำสาลี รวมระยะทาง 5.80 กิโลเมตร ซึ่งถือเป็นภารกิจเร่งด่วนที่การไฟฟ้านครหลวงให้ความสำคัญสูงสุด เพื่อปรับปรุงภูมิทัศน์เมืองให้สวยงามสะอาดตา และสร้างมาตรฐานความปลอดภัยขั้นสูง เตรียมการต้อนรับทัพนักกีฬาและนักท่องเที่ยวจากทั่วอาเซียน ในโอกาสที่ประเทศไทยได้รับเกียรติเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่ 33 โดยเริ่มเฟสแรกบริเวณซอยรามคำแหง 24 ถึงซอยรามคำแหง 26 เป็นเส้นทางเร่งด่วน โดยราชมังคลากีฬาสถาน นับเป็นสนามแข่งขันหลักของซีเกม 2025 ที่จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 9 ถึงวันที่ 20 ธันวาคม 2568 ความร่วมมือในครั้งนี้สะท้อนถึงความทุ่มเทของการไฟฟ้านครหลวง ที่จะคืนทัศนียภาพที่สวยงามให้กับกรุงเทพมหานคร ยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน และสร้างภาพลักษณ์ที่สวยงามของประเทศไทยสู่สายตานานาชาติ หากประชาชนนะครับ พบเห็นสายสื่อสารห้อยระยงระยาง รกรุงรังไม่เป็นระเบียบ หรืออาจก่อให้เกิดอันตราย สามารถแจ้งสำนักงานกสทช.ได้ที่สายด่วน 1200 ก็มีสายสื่อสารนะครับ มาหมกอยู่ตรงนี้นะ ตรงแถวใต้สะพานลอยนะครับ ผมมาเนี่ยเขาก็มีการรื้อถอนไปนะ เมื่อประมาณ 2-3 วันนะครับ ก็นำสายสื่อสารออกไปนะ แต่ก็ยังไม่หมดหรอกนะครับ เนื่องจากว่าทางสายสื่อสารเนี่ยมีหลายค่ายนะ ที่ให้บริการนะครับ บางครั้งก็อาจจะมารื้อไม่พร้อมกันนะ แต่ก็จะมารื้อในช่วงเวลาใกล้ๆกันนะครับ ตอนแรกๆเลยเนี่ยนะครับ การนำสายสื่อสารลงใต้ดิน หรือว่าสายไฟฟ้าลงใต้ดินเนี่ย เริ่มแรกเลยก็จะค่อยๆทยอยออกนะครับ ก็ใช้เวลานะ บางทีอาจจะใช้เวลาถึง 2 เดือน 3 เดือนเลยนะครับ เพื่อจะนำสายสื่อสารนะครับ ลงออกทั้งหมดนะ บางเส้นนะครับ ยาวๆ มีเยอะมากๆเนี่ย ก็อาจจะใช้เวลา ร่วมปีแล้วก็มี จากหน้ามหาวิทยาลัยรามคำแหงนะครับ ตอนนี้ผมเดินมาถึงบริเวณแถวการกีฬาแห่งชาตินะครับ ตอนนี้ก็เป็นการเร่งด่วนนะครับ ก็นำสายสื่อสารออกก่อนนะ อันดับแรกเลยนะครับ แต่ตอนนี้ พวกสายไฟแล้วก็เสาไฟฟ้ายังอยู่นะครับ แล้วก็จะนำเสาไฟฟ้าออกในลำดับต่อไปนะครับ เริ่มแรกนี่ก็จะเป็นสายสื่อสารก่อน ถนนรามคำแหงนะครับ ก็เป็นอีกสายหนึ่งนะ ที่มีสายสื่อสารเยอะมากๆเลยนะครับ ผมมาทำคลิปเกี่ยวกับรถไฟฟ้าสายสีส้มเนี่ย ซึ่งผมเห็นแล้วมันเยอะจริงๆนะ เป็นทัศนียภาพนะครับ ที่คนย่านนี้นะ เขาไม่ต้องการเลยนะครับ ถนนสายหลักๆนะครับ ที่มีสายสื่อสารเยอะนะ เมื่อก่อนนี้ก็จะเป็นถนนเพชรบุรีนะ แล้วก็ถนนรามคำแหงเนี่ยแหละนะครับ ที่มีสายสื่อสารเยอะมากๆเลยนะ ตอนนี้ก็ทำควบคู่กันไปนะครับ ระหว่างนำสายสื่อสารลงดิน พร้อมกับ งานปรับปรุงทางเท้านะครับ ตอนนี้ก็ยังปรับปรุงอยู่ ทางเท้าเนี่ยกำลังปูพื้นทางเท้าอยู่นะครับ แต่ว่า คืบหน้าไปได้มากแล้วสำหรับทางเท้า น่าจะอีกไม่นานนะครับ ก็คงจะเสร็จนะ ตอนนี้ ช่วงแรกนะครับ ก็จะเป็นช่วงจากคลองตันไปถึงแยกลำตะลี นะครับด้านบนมองไปก็จะเห็นสายสื่อสารเหลือน้อยมากนะครับแล้วก็จะมีสายไฟซึ่งมองจริงๆก็ไม่รกสายตาเท่าไหร่แล้วตอนนี้ จะเห็นว่าช่วงแรกๆนะครับที่ไม่มีการรื้อสายสื่อสารในช่วงต้นคลิปนะจะเห็นว่าเยอะมากเลยครับ ตรงนั้นยังไม่มีการรื้อนะครับแต่ว่าหลังจากนี้อีกไม่นานนะครับ ผมว่าเดี๋ยวเขาเข้าไปรื้อแล้วนะครับ ตอนนี้ เริ่มต้นเนี่ย นะครับตั้งแต่วันที่ 17 พฤศจิกายน 2568 นะครับก็เริ่มรื้อแล้วนะครับเดี๋ยวต่อไปก็จะรื้อมากขึ้นมากขึ้น ทางเท้าบริเวณนี้ก็ปูเสร็จเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็เป็นรถจักรยานนะครับรถพวกนี้เป็นรถเช่านะ คลิปนี้ก็นำมาฝากกันนะครับนำสายสื่อสารลงใต้ดินนะ บริเวณหน้ามหาวิทยาลัยรามคำแหงนะครับจนมาถึงด้านหน้าการกีฬาแห่งชาตินะครับ ก็เริ่มทำมาตั้งแต่วันที่ 17 พฤศจิกายน 2568 นะครับเร็วๆนี้ บริเวณตั้งแต่ซอยรามคำแหง 24 ถึงซอยรามคำแหง 26 ก็คงจะดูสวยงามนะครับมากยิ่งขึ้นนะ หากมีความคืบหน้าการนำสายสื่อสารลงใต้ดินนะครับ ก็จะนำภาพมาฝากท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่ง ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามนะครับขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอขอบคุณสำหรับการกดติดตาม ไว้พบกับ VNP มีเรื่องเล่าได้ใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ